สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาสุ่มอีกแล้ว สุ่มเบิดมื้อมื้อนี้ วันนี้วันสุ่ม เซิร์ฟเวอร์ 505 นี่เดี๋ยวผ่อนอันนี้ก่อน เซิร์ฟเวอร์ 505 เพื่อได้คิงอีก ไป 10 ใบแรก 10 ใบแรก กระโดดขึ้นไป ต่อยอุกกาบาต ตูม เอ้า <laughs> ม่วงมาเลย ทองมาเลย ทองมาเลย ตึง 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 เป็นแบบนี้ โอ้ย จักรพรรดิเด็ก บ่ได้อยากได้ดอก ตัวอื่นไคแน่ ไปอีก จักหน่อยก็สิมีเสียงเล็ดลอดออกมาได้บัดนี้ ไป โดดไป ตูม ตูม ชิว โอ้ สีทองออกอีกแล้ว มา ดีๆ ดู ดีๆ ลุกดีๆ วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข่นฆ่าใคร ผู้ใดวะ คุ้นๆ อยู่เด้ เอ้ย โกเค็ตสึ เอา โกเค็ตสึ โกเค็ตสึ ตึงๆ มาละ โกเค็ตสึ โอ้ย มื้อนี้ มื้อหน้ากากหวานมาอีก หน้ากากหวานสิ 7 ดาวแล้ว ไป ตึงๆ เลยมื้อนี้ หมัดจริงจัง ย่อตูม ชู สีทองมาอีก โอ้ย สีทองอยู่รัวๆ ตึง ช่วงเวลาสำคัญคือพวกเขาใช้งานไม่ได้ อ๋อ โอเค ไป ไป เบิ่งสีทองดู ได้หยัง ตึ้ง โลกก็คือร่างกายแห่งมนุษย์ที่พวกเขา โอ้ย วัคซีนแมง วัคซีนแมนอันนี้ เฮ้ย ก็ดีอยู่ดอกว่าเอามาอัพ ไปอีก วัคซีนแมนร่างสอง ไป ตูม โอ้โห ว่ามันสิสีทองมาอีก <laughs> สีม่วงแอมแซม ไป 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 หากไม่อยากถูกฆ่าก็จงเชื่อฟังซะดีๆ พนักงานเริ่มทยอยออกแล้ว เหลืออีก 30 ใบ อีชี้ ตูม ตูม สีทอง สีทอง โอ้ย สีม่วง เอา พีเค ลาวไปอันนั้นเนาะ ลาวไปข้างนอก ตูม สีทอง <laughs> บ่แม่นสิเฮ็ด 5 ดาวได้แล้วบ่ <laughs> หนวดนี่ ไปอีกสองครั้ง ย่า ตูม สีทอง เฮ้ย สีทองจริงๆ วัคซีนแมนร่างสอง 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 ตูม โลกก็คือ โอ้ย มาแล้ว ร่างแรก มาแล้ว เสียงรบกวนมาแล้ว จากลานจอดมอเตอร์ไบค์พนักงาน ตามด้วยตู้เมสัน 125 ป้อมหน้าครับ ไป โอ้ ได้วัคซีนแมน เอา อีกสุดท้าย สุดท้าย การสุ่มครั้งสุดท้าย ไอ้ ตูม สีทอง ไอ้ สีม่วง บลูไฟ หมด เฮ้ย หมดแล้ว การสุ่มเซิร์ฟเวอร์ 505 70 ใบ ได้อีหยังละบางอย่างนี่ จักรพรรดิเดโกเค็ตสึ มา โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวสิไปหาซื้อตั๋ว ซื้อหยังก็ ซื้อตั๋วไอ้ ตั๋วคืนค่า อยู่ ไปแล้วครับ